I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ตู้เอบ่
แม่นครับ
70G Plus จักปีแล้วครับรถเจ้า
นี่ปีที่หกฤดูกาลที่หก
5 ปีแล้ว ปีที่6กำลังสิเข้ามาเนาะ
เนี่ย
หัวรถไถคือใหญ่แหละ ป๊าดโธ่8808บ่
ครับผม
โอ้มาตรฐานแท้ มันเป็นจังไดมื้อนี้
นี่แหละ
เอิ้นมา
แก้ไหม
เก้ไหมบ่คือพันคักพันแน่แท้พันใบเขียว
พัน
เขาเฮ็ดให้จังซี่บ่
บ่ใบเกี่ยวนี่ผมมาเฮ็ดเอาต่างหาก
อ๋อเจ้าเอาใบแปะๆมาแปะใส่บ่
นี่ แม่นมันบ่เป็นตะเกียวปีกายมันเกี่ยวบ่ได้
อ๋อ
ก็เลยลองเฮ็ดลองเบิ่งนะ
อืมพันคือเก่าบ่
มัน ส่วนมากมันสิมาติด
มันพันปาก พันได้นี่
พันนี่ห้อยมันกินต่อ
ห้อยมันกินตอ
เออตำต่อเอง
มันจะกินตอบ่คือมันคือกิน
บ่มันนั่นต่ออยู่ค่าเห็นไหม
อ๋อ
เข้าปากเนี่ยมันพับลงไป
เออ เออ
ผมก็เลยตีขึ้นแล้วก็มาเชื่อมไว้ใหม่
อ๋อ
มันล่ม ล่มมันจะล่มกว่าหมู่นะ
อืม ต่อไปเกี่ยวมาแล้วตัวนี้
แม่นต่อมาได้
อ๋อ
ต่อได้
เพราะ
รถออกมาได้ปีที่สอง
ปีที่2ปีนี้บ่เฮาก็
บ่แม่นรถตั้งแต่
โอ้รถซื้อมา2 ปี
บ่แม่น5 ปีแล้วรถ
ฮะบ่หมายถึงว่าตอนต่อนี่แม่
เออแม่นแม่นแม่น
รถ
เกี่ยวปีหนึ่งเข้าปีที่สองก็ต่อเลย
อ๋อเกี่ยวปีหนึ่งปีที่2นี่คือต่อ
แม่นครับ
ก็เกี่ยวมานี่4 ปีแล้ว
แม่น
ต่อมานี่ มันก็เกี่ยวได้อยู่แล้วว่า4 ปีแล้วไง
ก็เกี่ยวได้อยู่แต่ว่ามัน บ่คักไป
มันบ่คัก4 ปีแล้วจังว่าบ่คักอยู่
บ่คัก เกี่ยวไปซะละสี่ปี
เออเกี่ยวไปจั่งซั้นน่ะติทุกๆยากๆบ่
ทุกๆอย่างๆติดๆกัดๆไป
<laughs> เออ
<laughs> แก่ไป
มาแต่ไสบ่หั้นคือจั่ง
มาแต่สวนไปสวนไปสวน
ทุ กรีดยางบ่หะ
แม่นครับไปเก็บมาเนี่ย
อ๋อไปเก็บมื้อนี้เนาะ
ครับ
บ่แม่นเจ้าน่ะบ่เก็บขี้ยางอยู่หั่น
บ่เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นมาจากสวนพอดีเพิ่นว่า
บ่ เจ้าเลี้ยวขึ้นโน่นมาน่ะเจ้าเลี้ยวขึ้นโน่นตรงสามแยกนะ
บ่ โอ้โอ้ๆๆเจ้าเห็นเจ้าอยู่หั่นบ่
เออข่อยเห็นท้ายเออข่อยเห็นท้ายรถเจ้าลงข่อยมาแต่ทางพุ่นพอดี เห็นท้ายรถ
อ๋อเออหมอจอเลยซั้นเนาะโทรไปปั๊บแล้วอันผมอยู่ท้ายรถเพิ่นว่าเลี้ยวไปทางหลังแล้วเห็นเจ้า โอ้บ่ได้หากันยากตัวบัดนี้วะ
บ่ได้หา
เออบ้านหยังครับนี่
บ้านนาขมูลครับ
บ้านนาขมูล อำเภ
รัตนะ
อรัตนวาปีโอ้หลายเที่ยวเลยเดะ หนองคายเนาะ
หนองคายครับ
เออรัตนวาปี เออๆๆมาหลายเที่ยวมาเยี่ยม อำเภอรัตนวาปีหลายเที่ยวกุญแจมาถิ่มไว้หยังนี่มันสิเหี่ยเดะเอา
โอ้ผมตัดอันนั้น เอาโซ่ออกเปลี่ยนสิเปลี่ยนโซ่
อ๋อเปลี่ยนโซ่บ่
ข้าง
เปลี่ยนโซ่ข้างแก้ม
มันทดสเตอร์มานะที่แรกนะ เขาทดสเตอร์ให้
เขาโทษสเตอร์ตัวนี้บ่
แม่นผมหักผมเอามาใส่ขึ้นผม
คืนแล้วบ่
เอามาใส่ขึ้น
อ๋อ
มันทดสเตอร์
ตัวนี้อูดังมาเฮ็ดตินี่ผมรู้จักอยู่นี่อูใดนี่บ่ต้องเว้าเด้อ ผมรู้ อันใส่ใบค้ำไปทางหน้านี่
เออ <laughs> มีจูดมันบ่
โอ้ยก็ใส่ใบค้ำไปทางหน้ามันก็เกาะแหล้วเนาะ เขาก็ใส่ปีนมาทางหลังจั่งซี้ตั่ว
เออ
เวลารถหมุนไปพู้นมันก็เสียบเข้านี่แหละนี่
อืม
ตรงที่มันต้องใส่จั่งซี้มันจั่งปัดออก
ผมก็ไม่รู้แล้วผม
อันนี้ผมอธิบายเพิ่นฟังแต่ว่าผมบ่ถ่ายพี่น้องนะว่าเขาใส่ผิดจั่งใดนะใบค้ำเขาใส่ใบค้ำผิดจั่งใดผมจะ บ่ถ่ายพี่น้องผมจะเงือกโทรศัพท์หนีว่างั้นครับ นะ
เขาใส่จังซี่สุกันเลย
แม่นช่างนี่เขาจะใส่จั่งซี้เบิด
บ่
เออเฉพาะช่างนี่เด้ผมหาบ่เว้าชื่อซื่อๆเจ้าก็บ่ต้องเว้าเด้อ ผมเฮ็ดมาหลายแล้วจั่งซี้ล่ะ นี่
รถเฮ็ดมาหลาย
เออผมเฮ็ดมาหลายแล้วช่างนี่ล่ะผมไปแก้นะ
ไปแก้นี่
เออใส่ใบค้ำไปทางหน้านี่
อืม
เขาใส่ปีนมาทางหลังจั่งซี้เพื่อเขามันจะปัดจั่งซี้บ่ล่ะเออมันก็ปัดออกอันนี้ผัดปัด
ครับ
เขามันเสียบเขาจั่งซี้มันก็พับ
อืม
มันสิไปไสมันก็ม่วนอยู่หั่นน่ะ เออ โอ้ 70 G Plus บ่ต้องล้างดอกรถมันนี่
รถบ่ได้ล้างเลย
อันออกจากหน้ามาก็ล้างแต่ตอนนั้นแม่นบ่
แล้วก็จอดยาวเลย
ล้าง เออแล้วก็จอดยาวเขาก็บ่ต้องดูแลมาดูแลตอนที่สิออก
นี่แหละกำลังสิรื้อฟื้น
แต่ขี้ดินเนี่ยก็ยังได้ขุดออกเด้นี่พี่น้องเห็นบ่ บ่แม่นมีแต่หัวมันหัวก๋อยบ่อยู่นี่โอ้ยคักขนาดเลย เกี่ยวข้าวหน้าปีแต่ปีกายนี่เพิ่นบ่นี่
แม่น
คือหน้าปังก็บ่ได้ไปบ่
บ่หน้าปังผมบ่ลงมันน้อย
มันน้อยเนาะโอ้
บ่คุ้มค่าเจ๊ง
ลูกรถเลิกมาพร้อมรถเด้นี่ เปลี่ยนออกแล้วบ่
เปลี่ยนเป็นบางตัว
สิเปลี่ยนเป็นบางโตบ่เปลี่ยนเป็นบางโตคือแต่ละโตนี่โตเจ้าเปลี่ยนออกนี่ก็เป็นของศูนย์เลยเด้นี่
แม่นผมซื้อแต่ของดีๆ
เออบ่มีของนอกศูนย์ผมเบิ่งแป๊บเดียวผมก็รู้ว่าของนอกศูนย์หรือของศูนย์
ส่วนมากสิใช้แต่ของศูนย์
ใช่แต่ของศูนย์เนาะ
ทนบ่ไหวเลย
โอ้ ตู้เอเย็นอยู่บ่เอเจ้า
นี่แหละปัญหา
ฮะ
ปีนี้ก็จะได้ล้างแอร์อยู่ เฮ็ดได้อยู่บ่ครับ
ฮะ
เฮ็ดแอร์อยู่
ผมบ่ไปสร้างแอร์ เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดให้มันเพได้อยู่
ว่ามันเฮ็ดแอร์นะ
อันนี้สายพานร่องซี่เจ้านี่ตัวนี้มันโมลีใหญ่ มันเฮ็ดให้หัวเกี่ยวซ่า จะวัดเบิ่งแล้วบ่มันขนาดกันบ่มันน้อยเด้นี่ของเก่ามันจะน้อยกว่า ถ้าทั้งเทิงมันใหญ่ถ้าตัวดึงมันน้อย ตัวทางหลังมันใหญ่นะมันจะซ่ามันจะเฮ็ดให้หัวเกี่ยวซ่า ใจบ่อันนี้นะนี่
ผมเบิกศูนย์เลยนะบ่ได้
เบิกศูนย์มัน เบิกศูนย์ก็จริงแต่
มันคนละ
นิ้วมันน่ะ
บ่
ตัวนี้มันจะใหญ่กว่าถ้ามันใหญ่กว่ามันจะซ่า
คนละเข้าใจว่าเท่ากันไหม
บ่ทอ ตัวนี้มันจะใหญ่กว่าตัวนั้นหลายแล้วมันเฮ็ดให้หัวเกี่ยวซ่า อันนี้นะซ่า บอกไว้ก่อนว่าซ่าแท้ บัดนี้ถ้าเจ้าเฮ็ดตัวนั้นซ่าสู่ข้อเจ้านี่มันสิหมุนซ่าตอนนี้นะ สู่ข้อหมุนซ่าดินี่ ถ้าเจ้ามาทดสเตอร์ข้างข้อนะทดให้ตัวนี้มันหมุนเร็ว นะให้มันเร็วซ้ำเก่านะมันทดได้ เดี๋ยวอธิบายใหม่พี่น้องเนาะสุขูทุกคนเศร้ารถเกี่ยว นะเพิ่นเปลี่ยนโมเลลองซี นะแต่ว่าตัวนี้มันใหญ่ดินี่ขนาดปักใหญ่เลยพี่น้องเห็นบ่ครับใหญ่ แต่โมเลตัวเทิงนะ น้อยซ้ำเก่าอันนี้เป็นของเดิมๆมากับรถนะพี่น้องนี่นะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นเปลี่ยนออกแต่ว่าตัวนี้มันใหญ่มันจะเฮ็ดให้รอบซ่าเนาะแล้วก็เพลาตัวนี้ซ่าพอเพลาตัวนี้ซ่าแล้วก็โซ่คอลำเลียงซ่า พอโซ่คอลำเลียงซ่า มันจะดึงเข่าซ่าเด้ บัดนี้ ผมจะอธิบายว่าถ้าเกิดเฮาจะให้มันเร็วขึ้นได้บ่ ถ้าใส่ลูกใส่สเตอร์ข้างคอนะจาก20เป็น18ฟันมันจะเฮ็ดให้โอเกอร์หมุนเร็วสุดตรงนี้หมุนเร็วแต่ว่าโซ่คอกับหมุนซ่าอยู่ดีนะเพราะว่าโซ่คอเฮาทดตัวนี้เด้นะ มันจะดัดแปลงบ่ได้ถ้าดัดแปลงได้ก็คือม้วนนี่จะสาดเร็วโซ่คอกับซ่าคือเก่ามันก็รับบ่ได้นะ ถ้าจะให้มันคือเก่า ก็ใส่รุ่นของมันนะและใส่รุ่นของมัน แล้วโซ่คอที่หมุนเท่าเก่า บัดนี้คันจักให้หัวเกี่ยวมันหมุนเร็วเขาไปโทษตัวนั้นนะ มันจะตัวนี้โซ่คอลำเลียงมันจะหมุนเร็วตัวนั้นจะหมุนเร็วกว่าโซ่คอลำเลียง นะ บัดที่นี่ ตอนนี้นะมันจะซ่ากว่าเดิมๆนะ นี่ ถามมาทด มันจะมีหลายทด บางคนคอมเมนต์มาพี่น้องผมจะบอกให้ฟังนะครับ นี่สเตอร์ข้างคอนะนั่นถ้าไปโทษตัวนั้นตัวนี้มันมาจาก0ถึง20ฟันถามมาใส่18ฟันปั๊บมันเทศไอ้เพาตัวนี้หมุนเร็วจัดเลยนี่นะแล้วม้วนนี้ก็ที่หมุนเร็วตามนะนี่คันซักไปมีดหมุนเร็วตามนะ ทุกชนิดเลยอยู่นี่นะครับแม้แต่โอเกอร์ก็หมุนเร็วแต่โซ่คอลำเลียงก็หมุนเท่าเดิมนะแต่ว่าเราไปโทษตัวนั้นให้มันใหญ่ขึ้นโซ่คอลำเลียงหมุนซ่า แล้วก็ซ่าเบิดตอนนี้นะ มันจะบ่เข้ากันเด้นะมันจะบ่เข้ากันมาที่นี่บางคนโทรมาถามว่าโทรมาถามเลยนะจากขอนแก่นนะโทรมาถามผมว่าอยากทดให้ ให้ชุดนี่นะชุดหัวเกี่ยวนี่ อย่างหนึ่งอย่างใดนะเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้โอเกอร์หมุนเร็ว แต่ชุดนิ้วโน้มบ่อยากให้หมุนแล้วก็คันซักอยากให้หมุนช้าไอ้คันซักใบมีดอยากให้มันซักช้า อยากให้โอเกอร์มันหมุนเร็วเพิ่นโทรมาถามว่าเพิ่นจะทดตัวนี้นะนี่ ทดตัวนี้เพิ่นว่า ผมว่าบ่ต้องทด นะตัวนี้นะนี่เพิ่นว่าให้ทดจานใหญ่ จานใหญ่นี่บ่จำเป็นพี่น้องเพราะจานใหญ่เขาไปซื้อมันก็แพงนะ ให้พี่น้องมาทดตัวนี้ก็ได้นะนี่เพิ่นบอกว่าบ่คักเพิ่นว่าบ่คักแนวใดผมว่านะนี่ <coughs> นี่ทดจาก ตัวนี้สเตอร์คางลูกเบี้ยวนี่มันจะเป็น16ฟันเอา18ฟันมาใส่ซะนะพอใส่18ฟันไปปุ๊บโอเกอร์นี่หมุนเร็วแห้งนะหมุนเร็วโอเกอร์นี่แต่ว่าลูกเบี้ยวเนี่ยจะซักซ้ำเก่าเพราะว่าตัวนั้นเฮาบ่ได้ทดเด้พี่น้องเห็นบ่ครับ ตัวคางค้อนเฮาบ่ได้ทด ลูกเบี้ยวเนี่ยมันจะหมุนซ้ำเก่านะคันซักไว้มีดจะหมุนซ้ำเก่านะ เพียงแต่ว่าเฮามาทดสเตอร์คางลูกเบี้ยวเป็น18ฟันขึ้นเข้าไปปั๊บนี่ ตัวนี้จะหมุนเร็วทันทีเลยนะนี่โอเกอร์นี่หมุนเร็วสาดเร็วนะ นี่นะแต่ว่าคันซักไว้มีดนี่ซักซ้ำเก่านะพี่น้องอยากทดจังสั้นก็ได้นะ แล้วชุดนี้จะหมุนเร็วเท่าซ้ำกันพอเฮาทด คัน ตัวคางลูกเบี้ยวนี่ให้มันเร็วขึ้นเนาะตัวนี้เร็วแล้วก็สเตอร์น้อยนี่ก็หมุนเร็วสเตอร์น้อยมันหมุนเร็วตัวนี้ก็หมุนเร็วพอตัวนี้หมุนเร็วปุ๊บเนาะจานนี่นะนี่จานโมเล่นี่หมุนเร็ว สุดนิ้วโน้มก็ต้องหมุนเร็วคือกันนะพี่น้องถ้าทดตัวนี้นะนี่แต่ว่าคันซักไอ้มีดซักซ้ำเก่าได้พี่น้องเนาะ ท่านนั่นก็มาเว้ากับผมเว้าไปมาผมก็ปิดโทรศัพท์ถิ่มไปเลยเนาะผมขี้คร้านเว้าผมแนะนำแล้วแนะนำอีกบอกแล้วบอกอีกก็ว่าโอ้ย เจ้า เว้าบ่เข้าใจเอา มาเถียงสร้างอีกเนาะโทรมาถามผมยังนะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะหลายคนก็หลายเป็นเด้โทรมาถามผมได้เนาะพี่น้องจังซั่นจังซี่นะเวลาผมบอกไปก็ให้เข้าใจแน่นะครับ เนาะมื้อนี้ก็มาไทยเว้าให้ฟังเลยเนาะ ก็ เดี๋ยวผมสิวัดเทียบใส่กันเบิ่งเด้อ วัดเบิ่งหน้าจานเฮานะ หน้าจานลองซี่ได้ไหม แล้วก็มาวัดให้เพิ่น ให้เพิ่นเบิ่ง ว่ามันหมุนซ่าจังไดตอนนี้เพิ่นก็บ่ทันได้ฮู้เพิ่นไปทดเขาทดตอนนั้นให้นะเขาทดจานโมเล่ตัวบนพี่น้องนะจานโมเล่ตัวบนตัวสุดนิ้วโน้มนะครับ เขาทดไอ้สเตอร์ตัวนั้นนะ เฮ็ดให้หัวเกลียวมันไวขึ้นคือนิ้วโน้มนี่มันหมุนไวซื่อๆเด้ แต่สุดล่างหมุนซ่านะครับหมุนซ่าเท้าเกี่ยวซ่าๆได้อยู่พี่น้องแต่มันดึงเข่าบ่ทันเด้เพราะตัวนวดมันหมุนจัด ตอนนี้ตัวนวดมันจะหมุนเท่าเดิมเพราะโมเดลตัวเดิมนี่ตัวนี้ตัวใหญ่เท่าเดิมตัวล่างเท่าเดิม ขณะมาโทษตัวนี้ลงเมื่อใดโทษขึ้นนะให้มันใหญ่ขึ้นนะมันจะซ่าลงเท้านวดโทษให้มันน้อยลงนะ ตัวนี้มันจะไหลมันจะหมุนเร็วนะครับพี่น้องเนาะเข้าใจเด้อน้องสู่ทุกคนชาวรถเกี่ยวคนที่ผู้ฮู้จักนะพี่น้องนะมื้อนี้ก็มาเว้า ก็
อะไร
มาฮอดจอดถึงพี่น้อง
ไอ้คนส้ม
อำเภอรัตนวาปีเนาะ ก็เป็นเที่ยวที่3ที่4ที่5แล้วนะ จังหวัดหนองคายพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแก้ปลายเกลียวพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดเกลียวดันสร้างขึ้นมาเลยเด้ตัวเก่านี่ผมบ่เอานะมันหมอบเกินไปนะองศามันบ่ได้ผมนะมันบ่เข้าสูตรผม ผมจะต้องตัดออกถิ่มนะครับ ตัดตัวเก่าออกถิ่ม แล้วก็สร้างอันใหม่ขึ้นมาแทนพี่น้องมื้อนี้นะครับ ก็เป็นงานแก้นั่นแหละนะแก้ปลายเกลียว ก็สิมาทดรอบให้ใหม่นะตู้เบาคือสิตัดแล้วเบิดแล้วเนาะเกลี้ยงเบิดแล้วเนาะ เฮ็ดแต่ตัวนี้พี่น้องเนาะแก้เกลียวดันเฮ็ดเกลียวดันสร้างขึ้นใหม่ มีค่าตัดพี่น้องมื้อนี้นะคุณ มีค่าตัดออกนะลื้อค่าลื้อพร้อมเด้ นะทำตู้ <coughs> ตัดแล้วก็แต่งขึ้นใหม่นะพี่น้องเฮ็ดต่อปลายเกลียวเป็นเกลียวดันกระเทินแล้วก็ทดรอบให้แล้วก็คือแล้วมื้อนี้นะพี่น้องก็สิไป อำเภอบ้านม่วงนะครับต่อไปพี่น้องนะอำเภอบ้านม่วงพรุ่งนี้เช้านะพี่น้อง ไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเนาะยันฝนตกเนี่ยนะรถผมก็อยู่ทางนอกนะ กับฝนตกมันนี่ก็จะมีผ้าคลุมอยู่ดอกเนาะย่านของเปียกในนี่แหละพี่น้องบ่กระดาษลังกระดาษลังหยังมีเบิดนะครับลังเครื่องมือนั่นแล้วนะ ไปบ่ให้เป็นการเสียเวลาจวด มาแก้ปลายเกลียวพี่น้อง หูโพถอดออกเบิด หูโพถอดออกเบิดสุนิ้วนะ มีเผาอยู่บ่นะมื้อนี้จะมาตรวจสอบเผา
มีอยู่มีอันลูกยางก็มี
ลูกยางมีบ่ ดึงมาเบิ่งดู นี่หูโพบ่ใส่พี่น้องนะ เกลียวดันหมอบห้างพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเก้ให้มื้อนี้ว่ามันจะเป็นจังไดนะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเกี่ยวได้อยู่เด้หั่น ทรมานเพิ่นว่านะครับเพิ่นเว้าเลยเด้นะ เกี่ยวแบบ ล้มลุกคลุกคลาน
ม้วนนิ้วม้วนนิ้วม้วนอันน็อตมันยังอยู่บ่
บ่ยังก็เอาของเฮามาใส่เฮาจังไล่เอาจังไดเพิ่นก็เต็มที่ไปแล้วมื้อนี้ หามาเบิ่งถ้ามันมี4 3 ตัว
ไอ้สามตัว
<coughs> ถ้าบ่มีก็เอาของใหม่ใส่ก็ได้อยู่รถผมมีอยู่ ถ้ามันเหียนก็เอาของใหม่ใส่ก็ได้ นี่คันบ่ใส่ก็มาใส่ถ้ามันสวยแล้วก็เอาอันใหม่ใส่โลด เลือกมาเบิ่ง แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเอา มาใส่เองเพิ่นนะตัวนี้พี่น้อง
ก็บ่ได้ฝัน
เพิ่นเอามาใส่เองเพิ่น ตัวนี้ <coughs> เป็นใบเลดกวาดเข่าพี่น้อง แต่ของเก่าก็ยังหลายอยู่เลยของเก่ายังหลายอยู่นี่ครับ ของเก่ายังหลายอยู่ ก็ดีคือกันพี่น้อง แล้วผมสิปาดออกไว้ให้เพิ่นแล้วเราต้องปาดออกไว้ โอ้
เด็กยังเบิดอยู่
เดี๋ยวผมสิปาดก่อนพี่น้องเนาะสิปาดใบเกียวออกก่อนครับ DC 70 G Plus Cabin แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เกือบแดดครับ แล้วผู้ดี รถคันนี้กะ เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวดันมาพี่น้อง เนาะก็เฮ็ดสูตรไผสูตรมันนั่นแหละ สูตรเพิ่นก็ว่าเพิ่นเนาะสูตรผมก็ว่าผมให้เพิ่นเกี่ยวเบิ่งบัดนี้เนาะว่ามันสิเป็นจังไดนะครับต่อจากนี้ไปผมยิงน็อตเบอร์12ให้นะหนวดกุ้งราวนิ้วโน้มนะพี่น้องเนี่ยครับนี่ มันหลวมนะครับมันก็แน่นแน่นแล้วนะแน่นแน่นกว่าเก่านะ มื้อนี้บ่ได้ตัดตู้เบานะตู้เบาเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเพิ่นยกฝาตู้ขึ้นพี่น้องเนาะเพิ่นเอาสร้างเก่าเขามาเฮ็ดแล้วเขายกฝาตู้ให้พร้อมใครอยู่เขาบ่เฮ็ดคอสปริงให้พร้อมนี่เนาะ ก็เอาสูตรราชารถเกี่ยวซิ่งมาใส่มื้อนี้นะแทนที่เพิ่นนะครับแล้วก็ จังเป็นจังไดจังไดก็จังโทรหาพี่น้องเนาะ โทรหาผมได้เนาะทดลองให้เรียบร้อยมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังหลายพี่น้องเนาะเอาใบเกี่ยวเก่าออกนะคิดเงินเพิ่มนะ เอาตัวเก่าออกก็คิดเงินเพิ่มกองอายะอยู่หั่นพี่น้องนะนี่ครับใบเก่านะ นี่รื้อของเก่าออกอยู่พี่น้ำพี่น้องเนี่ย นี่ครับ กเศษชั่งกิโลเด้อ ท่านออกจากท่านนี่ไปอำเภอบ้านม่วงสกลนครพี่น้องเนาะสิไปอำเภอบ้านม่วง มื้ออื่นพี่น้องเนาะจัง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมพี่น้องเนาะให้ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปตลอดไปเด้เนาะมื้ออื่นเนาะจังติดตามไปเบิ่งมื้ออื่นเด้ออำเภอบ้านม่วงสกลนครแล้วก็มื้อต่อๆไปก็เป็นอำเภอพังโคนพี่น้องเนาะบ้านหยังก็จำบ่ได้ดอกอันนั้นเนาะ อำเภอพังโคน2คันแล้วกลับบ้านก่อนพี่น้องกลับบ้านแล้วก็จังสิไปเอาของขึ้นรถใหม่พี่น้องเนาะสิไปส่งตู้อุ้มนะถังอุ้มเข่าเพิ่นพี่น้องสิไปส่งเพิ่นนะช่วงล่างท่อนล่างมันนะจะไปส่งทั้งอันอำเภอนาแกอำเภอวังยางนครพนมพี่น้องนะแล้วก็สิไปส่ง ก็มีท่านนึงจองปากรถเกี่ยวมาก็สิไปส่งปากรถเกี่ยวพร้อมมื้อใดบุนะงวดหน้าพี่น้องประมาณ10กว่าคันนะงวดหน้านะไปทาง มหาสารคามเนาะแล้วก็ ไปทางมหาสารคามนี่4บ่ แล้วก็ ไอ อำเภอหยังวะ โอ้ยอันหยังก่อน อันไอ้กาฬสินธุ์พี่น้องโอ้ยผมก็ได้เนาะยุคมีกาฬสินธุ์พร้อมเด้พี่น้องงวดหน้านะงวดหน้ามีกาฬสินธุ์เนาะ มีเตางอยงวดหน้านะมีเตางอยมีกาฬสินธุ์เนาะแล้วก็ สารคามนี่3 4นะอยู่สารคาม4ไปทั้งบ่อระบือพี่น้องแล้วก็โคราช 120X รุ่นใหม่ป้ายแดงเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จองเที่ยวมาดนแล้วนะ 120X รถยังห่อนๆอุ่นๆอยู่เขาส่งรถพุ่นนะอยู่ทาง โคราชนะครับแล้วก็ออกจากโคราชก็ไปศรีสะเกษบ้านเกิดคือเอาให้บ่แม่นบ้านเกิดได้พี่น้องบ้านเมียพี่น้องเว้าผิดนะก็ที่ไปศรีสะเกษ2คันเนาะพี่น้องนะแล้วก็จังจะเข้าบ้านอีกนะแล้วก็จัง จังเบิ่งต่อๆไปพี่น้องเนี่ยอันนี้เว้าคร่าวๆไว้ซื่อๆนะบางคนก็คอมเมนต์มาว่า อันยังมองหันมองนี้เด้อเออยังอยู่นะผมสิไปอยู่ก็เลยมาเว้าให้ฟังมื้อนี้เนาะว่าสิไปหม่องใดแน่พี่น้องเนาะให้พี่น้องอุ่นใจไว้นะครับ ก็จังสิปิดคลิปได้ไหมเนาะมื้อนี้ก็แล้วเรียบร้อยเนาะ คือสิบ่ได้ปั่นเบิ่งดอกเนาะมื้อนี้ครับ เพราะหยังแล้วเพิ่นก็เอาลงไว้เบิดแล้วสายพานบ่มีพี่น้องเนาะบ่ครบนะครับชิ้นส่วน รถมันชิ้นส่วนบ่ครบปานใดเนาะบ่ได้ปั่นเบิ่งเด้อมื้อนี้เนาะสิได้ปิดคลิปเลยเด้เนาะก็ จะได้อำลาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะคลิปนี้ครับจังไปเจอกันคลิปหน้าคลิปใน เจอกันคลิปใหม่พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ